นี้นะครับนอกจากความเห็นของภาคเอกชนแล้วมาดูภาคที่ย่อยลงไปอีกก็คือผู้ค้ากันหน่อยนะครับผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดต้นพยอมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาบอกแบบนี้ครับว่ามาตรการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างแน่นอนครับ ที่ตลาดต้นพยอมตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศการจับจ่ายค่อนข้างเงียบเหงานะครับมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนเดินทางมาจับจ่ายค่อนข้างบางตาท่ามกลางฝนที่ตกต่อเนื่องครับโดยพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่มีระบบการจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code และก็แอปพลิเคชันธนาคารต่างๆนะครับซึ่งผู้ค้าในตลาดเนี่ยเขาบอกว่าเราเห็นด้วยกับมาตรการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครับแล้วก็จะร่วมโครงการในฐานะร้านค้าของโครงการเช่นเดียวกันแต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับบอกว่าจะไม่เข้าร่วมโครงการเนื่องจากมีความห่วงกังวลด้านภาษีนั่นเองนะครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ อยากร่วมไหมยังไงเล่าให้ฟัง
อยากร่วมค่ะ อยากร่วมเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้มีรายได้เข้ามาเนาะเออเพราะถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ไม่ได้ขายของเลย เพราะก็จะไปที่ร้านใหญ่ๆหมดเนาะเราก็อยากให้มี
ครับ
อยากเข้าร่วมด้วยนะคะ
เราคิดว่าที่เขามีการให้เงินดิจิตอลเนี่ยเราเราคิดว่าดีไหมจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้
ดีมากเลยเนาะคนก็รอ คนอยากได้ คนก็จะรอตรงไงเงินหมื่นเงินหมื่นเมื่อไหร่จะได้จะได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอยากเข้าร่วมอยู่ค่ะเพราะว่าจะได้รายได้เพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าช่วงโควิดรายได้ก็ลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโครงการอะไรดีๆเข้ามาก็อยากเข้าร่วมอยู่ค่ะ
บ่อยากเข้า
แค่อย่างถึงว่าอยากเข้า
เพราะปี้กลัวภาษีไง
กลัวภาษี
ใช่
อืมแล้วตอนที่
เฮาเฮาก็บ่รู้ว่า คือทำไปแล้วเนี่ย ทุกวันนี้เฮาก็เสียภาษีของเฮาอยู่แล้วเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาจะต้องเสียภาษีเพิ่มก่อ อิหยังอย่างใดอะค่ะ
ค่ะปัจจุบันนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทยังอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินนโยบายนะคะโดยกำหนดแนวทางการใช้เงินภายในระยะเวลา หก เดือน และพื้นที่ในการใช้เงินดิจิทัล สี่ กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในปลายเดือนตุลาคม เพื่อเริ่มต้นนโยบายภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ยังมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะอย่างเรื่องที่บอกว่ารัศมี
ใช่
สี่ กิโลเมตร ก็มีการบอกว่าอาจจะขยายพื้นที่เป็นระดับตำบลหรืออำเภอ
ค่ะ ใช่ อืม
นะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญใครที่ติดตามเรื่องนี้คงจะอุ่นใจสบายใจได้แบบนี้นะครับ
ค่ะมา